ส่งงานนะครับผมกับ สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับผมเน้นใช้งาน ท่อออกท้ายปลายไดนะครับ อุด อี จี อาร์ แบบเดิมเลยนะครับผม แล้วก็วัดโอ๊ตหน้าน้ำมัน แล้วก็ทำท้ายรางเลยนะครับคันนี้ ทำท้ายรางแล้วก็รีแมปสเต็ปใช้งานควัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วัดบูท คันนี้ไม่ใช่ควัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ควัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูควัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันครับ เอาเอา ส่งงานนะครับผมตัวสูงเน้นใช้งาน จมใหม่ครับผม